โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม นี่ผมเองพี่เบิร์ดและวันนี้อยู่ใน Kamen Rider ครับ อี พี ที่ ที่ สามหรือสี่วะเออ นั่นแหละ เออ อี พี ที่นั่นแหละนะ วันนี้ เอ่อ ผมขอเก็บเบอร์อ้าขอเก็บเบอร์รี่กัน โอเค อ่า เก็บเบอร์รี่เสร็จละ อ่า เมื่อกี้ทำอะไรนะ อ๋อ เอ่อ วันนี้ ก็ตามชื่อคลิปครับ คือผมได้ เบลดร่างแจ็คฟอร์มมาใช่ไหม ในคลิปที่แล้ว แล้วผมก็เรานึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ เรายังไม่ได้ไปนรกเลยเลยกันหรือเปล่า เพราะว่า เราว่าวกับนรกมาหลายรอบมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเลยทุยผมจะเลยที่อะไรล่ะ <laughs> ผมเลยจะถือวิสาสะ เอ่อ ไปทะลุนรกเองนะครับผม ก็สิ่งเราต้องเตรียมไปไม่ใช่ไอคอนแน่นอน เราไม่ใช่โค้ด ฮักแฮมเมอร์ไม่แน่นอน เอ่อ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปนรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปขอไปหาของในการทำกระเป๋าก่อน ซึ่ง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 กระเป๋า จะต้องมีเอ่อ backpack backpack จะต้องมีอืม แบบที่ไม่มีถังเก็บน้ำก็ หนังวัวแยงมุมแล้วก็เอ่อขนแกะสามอันทำเป็นถุงนอน ซึ่งขนแกะไม่อันเดียว แยงมุมมีตัวนี้ แกะมีนี่ โอเคไป หาของกันเถอะ วัววัววัวอยู่ไหนเออแล้วก็ part ที่แล้วที่เจอหมู่บ้าน บ้านอยู่ไม่ใช่หมู่บ้านเนี่ยมันคืออะไรนะนี่ เอ๊ะหรือเจอหมู่บ้านนะจำไม่ได้วะ เออ เออนี่ไงหมู่บ้านบ้านอยู่นี่แล้วก็ อันนี้ตรงนู้นคืออะไรกันไม่รู้ เอ้ยไปไหนแล้ววะอ๋อที่นี่ปึ๊บ เอ่อน่าจะเป็น outpost ป่ะ หรือจะ outpost อันนี้คือ เอ่อล่องลึกมาเรียนาไม่ใช่ <laughs> เอ๊ะมันคืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นนะ not สี่ไม่เคยเห็นมาก่อน เอ่อขออนุญาตคุณแล้วกันนะ จึบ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  อ๋อ ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วขุดไปสองอันแล้วด้วยดิประเด็นน่ะ คาเมะวานิขอบขอบบ้าคาเมะวานิได้สัตว์โบราณมาแล้วก็ได้เซลเมดอน ทองถ่าน ทอดดาบไม่เก็บ ยาอ่อน เนื้อ อ่านี่ไงเกยังเหลืออยู่ แค่ฟาร์มเลยแล้วกันนะ ฟาร์มกว่านี่คือแพนด้านี่คือแคนการูเซลเมลอนเฉยๆมันเป็นการตอกย้ำหรือว่าอะไรเลยว่ามันเป็นการตอกย้ำแล้วว่า เราจะต้องหา เอ่ออุ๊ยเราต้องหา อ่ากระเป๋าเร็วๆแล้วเพราะว่า เนี่ย ของจะเต็มอีกอะทุกคนผมเพิ่งออกจากบ้านมาได้ประมาณห้านาที เออ โอเคเดี๋ยวนี้กลับมาก่อนนะเอ่อปัก waypoint หน่อย โอ้ confirm หนัง ได้แต่เนื้อฮัลโหล ได้หนังมาสองอัน <laughs> จะเลยแล้วเออ เออเออลาลาลาค่าลาได้หนัง เอ๊ะต้องการเท่าไหร่นะ แพ็ค สี่ ชึบแล้วก็ไปไปเผา เผาเหล็ก เอ่อ ชึบ เอเจอร์ ไอ้น้องพี่บินได้ ชึบ เอ่อฮะ โอเคเจ๋งเจ๋งเจ๋ว จากนั้น กล่องวางตรงกลาง ชึบโอเค backpack นั้น backpack โอ้น้อยมาก ถ้าถ้างั้นถ้างั้นต้องอัปเกรด ไม่อัปเกรดไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่รอดแล้วไม่อัปเกรด เอ่อ เอ่อ ลงมาครับของ ใส่เนียนนึงแล้วก็ คึบคึบคึบล้อมรอบ ได้เป็นแบงค์อัปเกรด จากนั้นเอา เพชรเอาทองออกมา อ๋อผมผมผมเก็ตละ มันต้องใช้หนัง มันต้องใช้หนัง บ้านตรงนั้นเรามีม้าที่เกิดแถวนี้ไหม มัสคิเรต โอ้ยเจ็บมาก อะไรนะ คุณอะไรนะ จึบ โอเค ก็ความรวดเร็ว เฮ้ย ต้องบินดู อาร์ เอ็กซ์ Core Similar Memory ใช้เลยได้ปะ ปิ้ว ไม่ได้ ก็ เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะมันเจี้ยนเหรอ เอ้ยไม่อันนี้มันห้องใต้ดินใครเนี่ย เอ้ย บิว เอาคลิกขวา เราเสกมันยังไงนะ โอเค โลก ง่ายจัง ได้ Pandora Box มาด้วย ที่ขอตกแต่งเหรอ เออ เสร็จแล้วเสร็จแล้วทั้งคู่เลย เย่ไป ไป Nether กันเถอะ รอบนี้ไปจริง เอ่อ เอาชุดสาวสู้ไปด้วยแล้วกัน โกสมูเกน ของเคี่ยงมันยังเอ่ยยัง ขออันนึงคือ double Unfinished Memory Silver เกไปกันเถอะ ไม่รู้ทำไมถึงเอาใส่กระเป๋าไม่ได้ ไม่ใช่เหมือนกัน แต่ก็ช่างมัน ชึบ ไป มุ่งหน้าสู่ Nether เปิดประตู Nether ตั้งแต่วันแรกอะ แต่กว่าได้มาแบบตะลุยจริงๆก็คือตอนเนี้ย ขุด คือบินขึ้นเลย ทำอะไร ทำอะไร ยากหน่อยน้อง โอ้ย ตีลูกไฟกลับมาเฉย ขอพูดหน่อย นำ ก็พูด โอเคเรียบร้อย ไอ้พวกนี้คือช็อตสุดท้ายละ เก็บไว้อันหนึ่งก็แหละ ก็ ได้มีโกโตนในที่สุดก็ได้เจอ <gasps> เมื่อกี้ไม่เกิดขึ้น คือแต่ในสวรรค์น่าจะไม่มีอะไรมั้งเพราะว่าแม่ค้าปกติไม่มีสวรรค์นะต้องการตัวประมาณ สิบ สี่ ห้าสิบหก ล้าน โอเคไป เฮ้ยอะไรอ่ะ ไก่หมูเหรอ อุ้ย ป๊อปปิ้น สภาพตอนนี้คือเกาะจะพังตอนไหนก็ได้ไง โอ้ย หลังก็มา คือโอ้ยตีถึงได้ยังไง มันตีถึงได้ยังไง แบ็คไวเซอร์เซอร์ไวมันก็ไม่ใช่อาวุธตีไกลที่ดีอ่ะมันเป็นระเบิด จึบ จึบ จึบโอเคอุ้ย เกือบ full set เลยแฮะ ต้องเข้าวาร์ฟอร์เอ้ย Fortress แต่เป็น Fortress แบบ better เอ่อ Mark อุ้ย เตจัด เอ้ยเย็ดเค โคตรเท่เลยพี่ มันเท่จริงๆเลย อยู่นู่นมีอีกอันนึงหวังว่าตรงนู้นจะหาง่ายกว่าตรงนี้นะ ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้ อ๋อนี่ เอามันก็คือบิวใช่ไหม อ่าเจ๋งแจ๋วกูหาตั้งนานมันคือบิว เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว เข้ายังไง เข้ายังไง อ๋อทางเข้าอยู่นู่นเหรอโทษทีโทษที ทางเข้าเนียนมาก คือ พ่อมึงสี่ใครเกิดเนี่ย โอ้สองเลยเหรอ อันนี้ตัวอะไรวะ โคตรมันโอ้โหแล้วอึดด้วยนะประเด็นอะ อู้ โอ้โหตี โดดมาตีอีกยอด โอ้ยตายทีโอ้ย ฮะ ถามจริง โอ้สามเก้าอันเลย เกรดดากอน อะไรเนี่ยตอนเนี้ย ไม่มีใครเซอร์ไพรส์กูใช่ไหม โอเคเอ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  โอ เค ลืมปิดตายของไม่ตกเลยกลายเป็นกำไรเลยทีนี้ ก็เสื้อคาบุโตะเต็มยศ คาบุโตะอยู่ไหนหมดวะ อ๋ออยู่นี่แล้วก็หมวกคาบุโตะอีก หมวกเอ็กเซเสื้อเอ็กเซตัวเอ็กเซนู่นนี่เอ็กเซ แล้วก็ปีศาจที่ยังไม่ได้ น่าน่าเอาอีกอันนี้ไปกาดเว้น จริงๆอยากเอาริวคิไปแต่ปัญหาคือริวคิมันบินไม่ได้เนี่ยดิ เออ อยู่นี่ คือ ไอเดี๋ยวนะเราทำคาบุโตะได้ยังวะ คาบุโตะเซกเตอร์ เลกกิ้ง ได้แล้ว ปึ๊บ เออแกเอาไงวะ มาแกนมาโทษมี The fuck พี่ชายเขา to add up โอเค หมดแล้ว เยี่ยม ก็ เอ่อ สำหรับคลิปนี้ เอ่อ เดี๋ยว เอาใหม่ใช้เบส ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน ผมไปปิดคลิปตรงนู้นดีกว่า พอดีพื้นหลังแบบในถ้ำผมเบื่อละ เดี๋ยวจะพื้นหลังแบบอื่นบ้าง Nether แหละ ถ่ายพื้นหลัง Nether ส่วนดาบแซนแวตเนี่ยผมแบบ มัน มันทำงานหนักมากเลยดาบแซนแวตอะ ก็ทีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบดูกด like กดแชร์กด subscribe นะครับผมก็ ไปละ วันนี้ ผมรีเอ้ย วันนี้ผมรีเวิร์สขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย